ก็เป็นอาทิตย์ที่สองแล้วนะคะที่เราฝึกงาน เปิดมาเราก็มาลง Windows สิบ นะคะ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กด เอฟ สิบสอง นะคะ ระหว่างรอเราก็ดื่มน้ำไปหนึ่งแมตช์ หิวค่ะหิว เราก็หันหน้าไปคุยกับเพื่อน คุยไปด้วยเพราะว่ามันนานมากค่ะนะขั้นตอนนี้นานมาก ก็คุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็แล้วก็นี่ยกให้ดูว่าเราลง Windows จริงๆ เราไม่ได้มาทำทรงเฉยๆนะ เราลง Windows จริงๆนะทุกคน แล้วก็ดูเราลง Windows ไปเลยนะคะ ดูกันเพลินๆไปเลยนะ คือมันจะเวียนหัวนิดหน่อยนะทุกคน เราสะบัดกล้องไปสะบัดกล้องมามันเลย เอ่อ เวียนหัวค่ะ กล้องมันเลยอยู่ไม่นิ่งทุกคนละมือสั่นนะ ก็อันนี้คือหน้าตา Windows ที่เราลงเสร็จแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่อาทิตย์ที่สามนะคะ